สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่องวาซ่าจ้า หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้เรามาทำเมนูง่ายๆค่ะ อยากทานลาบหมูค่ะ ไม่ได้ทานมานานแล้วจ้า ก่อนอื่นเราก็เอาหมูมาลวนให้สุกก่อนนะคะ หมูของเราก็สุกแล้วค่ะ จากนั้นก็ปิดไฟเลยจ้าเพื่อนๆ จากนั้นเราก็จะมาลาบกันเลยค่ะ ง่ายๆค่ะ สไตล์วาซ่า ใส่พริกป่นไปเลยค่ะ ชอบเผ็ดเผ็ด เผ็ดมากเผ็ดน้อยชอบ ข้าวคั่วค่ะ คั่วเองนะคะ เป็นข้าวเหนียวคั่วค่ะ อันนี้หอมแดง ใส่ไปเลย เสร็จแล้วเราก็จะบีบมะนาวนะคะ ชอบเปรี้ยวรสจัดจ้านจ้ะ ใส่มะนาวสองลูกวันนี้ จากนั้นเราก็จะเหยาะน้ำปลาเลยค่ะ ผงนัวจ้ะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้าเพื่อนๆ เราจะชิมก่อนค่ะ ว้าว พอดีเลย แซ่บมาก จากนั้นเราก็ใส่ผักชีลงไปเลยค่ะ วันนี้ไม่มีต้นหอมจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะว่าเป็นยังไงจ้า ค่ะเพื่อนๆ ลาบหมูของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นไงบ้างจ้า มาทานด้วยกันจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ